ครับ ยังไงวันนี้ วันที่ยี่สิบสาม เมษายนสองห้าหกหก เราจะมาอัปเดตเอ่อเมลอน โรงเรือนที่หนึ่งทับสอง คือครั้งที่สองของสวนแก้วกาญเรากันนะครับ ว่าตอนนี้ทางสวนเราได้ลงเม็ดพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่วันที่ห้าที่หก เมษายนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเมษาก็ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้าวัน สิบเก้าวันนะครับนะฮะลองดูว่าความเจริญเติบโตของ เมลอน โรงเรือนที่หนึ่งครั้งที่สองของเราจะเป็นยังไงบ้างครับ โรงเรือนของเราก็ มีอยู่สามสายพันธุ์ครับมี กินโอชิแสนหวาน กาเหลี่ย ครับสามสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาให้ดูกันว่า สิบเก้าวันที่ผ่านมา สิบแปด สิบเก้าวันที่ผ่านมาครับ ความเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูแสนหวานกันก่อนเลยครับอันนี้คือพันธุ์แสนหวานครับ นะครับก็ อุดมสมบูรณ์ดีครับสิบ วันที่ห้า ลงสองวันห้ากับหก ก็ เจริญเติบโตขนาดนี้แล้วครับเนี่ย อันนี้แสนหวานครับ โรงเรือนที่ โรงเรือนที่หนึ่งครั้งที่สองก้าวที่สามของเราครับ นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับผมมาเลยมาอัปเดตให้ดูครับว่า เติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับก็โอเคครับท่านอาจารย์วิทย์ตอนนี้ก็ได้ได้พันยอดแล้วนะครับแสนหวาน นะครับแสนหวานก็ถือว่า เติบโตได้ดีครับ เมื่อครั้งที่แล้วครั้งที่หนึ่งเลยของของสวนเราเนาะที่ ปลูกกันครั้งที่หนึ่งก็ ผลผลิตออกมาไม่ไม่ไม่น่าพอใจครับก็มีมีโรครบกวนบ้างครับโรคโคนเน่าลำต้นเน่าฮะ ต้นแตกยางไหลมีบ้าง ตอนนี้เราก็พยายามพัฒนา พยายามดูแล ก็ ใช้ประสบการณ์ด้วยอะไรด้วยครับต้องต้องต้องดูแลกันไปแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับเพราะเราเป็น เกษตรกรมือใหม่ นะครับ เกษตรกรมือใหม่ เราก็จะทำของเราไปเรื่อยๆครับลงมือทำครับคือคำตอบนะฮะ ก็ถือว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ก็ถือถือมาว่า ตั้งแต่เดือน ธันวามาเริ่มปลูกมาอะไรมาก็ถือว่า ล้มลุกคลุกคลานบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับ ครับนี่ แถวนี้ก็จะเป็น จะเป็นกาเหลี่ยนะครับ ท่านอาจารย์วิทย์ก็ปลูกกาเหลี่ย ด้านข้าง สอง สองฝากฝั่งของสวนเลยครับ เอากาเหลี่ยประกบไว้ ก็ถือว่าโอเคครับเนาะความเจริญเติบโตก็ ใช้ได้เลยครับ นี่ฮะ สิบแปด สิบเก้าวันก็ความโตถึงขนาดนี้แล้วครับผมก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ นะ เป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ เมื่อลงแรกเราของเรานี่ปลูกด้วยเอ่อ ไอ้นี่ครับด้วยถุงเนาะ เราก็เลยมาเปลี่ยนแปลง มาลงด้วยท่อด้วยด้วยลำรางรางแบบนี้ครับ ดูที่ว่า จะเป็นยังไงบ้าง ก็สู้กันต่อไปครับ อันนี้ ก็เลยมาอัปเดตให้ให้ให้เพื่อนๆได้ชมครับ แล้วก็ท่านลูกค้า ที่คอยติดตามทาง เพจ Facebook ของเรา แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ผมก็จะลงคลิปมีเวลาก็จะทำคลิปลงคลิปให้เป็นระยะระยะครับ อันนี้เป็นกรีนโอชิครับ หวานนะฮะกรีนโอชินี่หวานครับ ครับยังไงก็ต้องขอบคุณครับที่ติดตาม ชม ของสวนแก้วกาเราผมจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะครับยังไง ขอบคุณครับ